นะยกให้ยกให้
แม่ไปแล้วสวัสดีค่ะ พี่น้าสวัสดีค่ะ พี่ลาเตียสวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ ซี่โครงกับพะโล้ค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Itsmemaan นะคะ แล้วก็พบกับแมนเองค่ะสำหรับใครนะคะที่เพิ่งกดเข้ามาดูช่องแมนเป็นครั้งแรกก็สามารถกดติดตามได้ที่มุมขวามือด้านล่างนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อๆไปค่ะ วันนี้ก็อยากจะขอบคุณทุกๆคนนะคะ ที่กดติดตามแล้วก็ทุกๆการรับชม แล้วก็ทุกๆคอมเมนต์ทุกๆไลค์คือแมนอ่านหมดทุกข้อความจริง ๆ ค่ะ ก็ดีใจมากๆที่ทุกคนชอบคลิปแมนแล้วก็ติดตามการเดินทางของแมนนะคะ ก็อยากจะเป็นแรงบันดาลใจให้คนได้ออกไปเดินทางคนเดียวบ้าง ได้ลองออกไปอาจจะไม่ต้องค้างคืนนะคะ คือแค่ได้ออกไปอยู่กับธรรมชาติอยู่กับตัวเอง แมนว่าเท่านี้ก็คือมีความสุขมากๆแล้วนะคะ ก็ตอนนี้เราจอดแวะที่ปั๊มแถวบ้านนะคะ คือยังไม่ได้ออกไปไหนไกล ตอนนี้เกือบจะเที่ยงแล้ว ขับจากบ้านแมนไปเนี่ยใช้ระยะเวลาประมาณ 3 ชั่วโมงกว่านะคะ เราก็น่าจะไปถึงที่นู่นบ่ายแก่ๆเนาะก็เดี๋ยวจะเดินทางต่อวันนี้เราจะไปพักกันที่ ปางหวันโฮมสเตย์ค่ะที่จังหวัดราชบุรีนะคะ ก็เดี๋ยวแมนจะมาแชร์ให้ฟังท้ายคลิปนะคะ เรื่องการเดินทางเป็นยังไง แล้วก็ที่พักเป็นยังไง บรรยากาศเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวเราติดตามกันค่ะ
Trying to wake up from a dream is harder than it seems. Birds are flying all around. Some fall and hit the ground. This is where I should belong, inside a simple song.
ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ทับตะโกนะ ก็เดี๋ยวจากตรงนี้ไปจนถึงที่พักตรงที่ปางหวันโฮมสเตย์เนี่ยก็อีกประมาณชั่วโมงหนึ่งแต่เดี๋ยวแมนจะแวะซื้อตัวพริกก่อนเพราะว่า เมื่อเช้าเนี่ยแม่แมนซื้อพวกเครื่องต้มยำอะไรมาหมดแล้ว แต่ว่ายังขาดพริกอยู่ก็เดี๋ยวจะแวะตลาดแถวนี้แล้วลองดูว่า มีอะไรน่ากินบ้างก็เดี๋ยวจะซื้อไปด้วยนะเย็นนี้ ตามไปเลยจ้า มี อันนี้พริกขี้หนูป่ะคะ
ไม่ใช่ค่ะ อันนี้พริกสด
เหรอคะ
พริกขี้หนูนี่คือพริกหอมใช่ไหม
เอาไปทำต้มยำมาค่ะ
อ๋ออันนี้ก็ได้
อ๋อ
ก็สดมาได้
อะ แบ่งไปได้ไหมคะ สัก 10 บาท <laughs> ขอบคุณค่ะ
ได้ ได้ อันนี้ก็เผ็ดจี๊ดจ๊าด
<laughs> ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
อันนี้เปรี้ยวไหมคะ ไม้เท่าไหร่อะคะ เอา2ไม้อะค่ะ ขอบคุณค่ะ มีมีดไหมคะ มีด อ๋อ แป๊บนึงนะเดี๋ยวดูก่อนตังค์พอ อ๋อได้ค่ะ 25ใช่ไหมคะ อันนี้เดี๋ยวไม่เป็นไรค่ะ นับก่อนนะคะ พี่เมฆเขา น่ากลัวมากเลยนะ ดูสิ ท้องดำเชียว แบบนี้ท่าทางจะไม่รอดอาจจะเจอฝนนะทุกคนก็ดีเลย อากาศน่าจะเย็นสบาย
Running careless down the line, beyond the brink of time.
I will love you till I die. On shaky grounds, you could never understand. The way I am is not what it seems. Tangled up in dreams.
ฟ้าหลังฝนนะ สวยมากเลย
I'm tired in oh so many ways. I've been gone for 7 days. I don't know why I can't.
น้องลูกดกมาก น่าจะ30ลูกได้มั้งเนี่ย โอ้มีอันที่เน่าแล้วด้วยอ่ะ อันนี้เขาไม่กินกันเหรอหรือว่ายังไงอ่ะ ถึงแล้วนะทุกคน เมื่อกี้ก็ไปเดินรอบๆที่พักมาเนาะ ก็แมนได้จอดอยู่บนลานหญ้าข้างบนนะ เพราะว่าตรงบริเวณด้านล่างเนี่ย ที่มันติดริมธารเนี่ยก็คือเต็มหมดแล้ว แล้วก็ไม่รู้ด้วยว่ามันต้องจองยังไง ก็แค่บอกชื่อเขามาเฉยๆ แต่ก็ไม่รู้ว่าจองโซนยังไง ก็ไม่เป็นไร คิดว่าโอเคอยู่ ที่นี่ก็สงบนะ สงบเงียบดี แล้วก็น่าจะมียุงคืนนี้ แล้วก็มาลุ้นกันว่าคืนนี้จะหนาวไหม เพราะว่าไม่รู้เพราะว่าฝนมันเพิ่งตกไปหรือเปล่า ตอนนี้รู้สึกอบอ้าวนิดๆ ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าพัดลมเราตัวเดียวอ่ะจะรอดหรือไม่รอด เพราะว่านี่ไม่มีลมเลย หัวไม่เหมือนกันเหรอ ใช่มั้ง ทุกคน เรื่องตื่นเต้นวันนี้ก็คือ เราได้เต็นท์ข้างมาใหม่ใช่ปะปกติเราจะเป็นเต็นท์ท้ายรถเนาะอันนั้นอะ เราได้เรียนรู้ วิธีกางไปแล้ว แต่วันเนี้ย เป็นเต็นท์ข้างไง มันเรียกเต็นท์ข้างได้ไหมมันไม่ได้เรียกว่าเต็นท์ข้างมันคือ tarp เหรอ tarp ข้าง ก็ เดี๋ยวมาดูกันนะว่าแมนจะแบบกางได้หรือเปล่ารอดไม่รอดยังไง มายาวแล้วก็เยอะกว่าเดิมนะเชือกอะแล้วคือยังไงนะ แล้วคือยังไงนะแมน เฮ้ยแต่อุปกรณ์มันก็คล้ายๆเดิมนะ ก็คิดว่า น่าจะรอดมั้ง เฮ้ยอันนี้เหมือนแบบ เข้ายากกว่า รุ่นเก่านะ อันนั้นคือแบบปุ๊บปุ๊บปุ๊บเข้าเลย
Hey, I wish you could see yourself just sitting there on my chair. I'm staring at you, you don't even notice. Should've told you straight away. You don't have to be afraid anymore. I know you haven't noticed. You know, you Know that I won't let you go. Put your arms around me and I'll let you know how it feels when time goes slow. And I won't let it rush when I see you dance, and the moment comes when I fall and time goes slow.
อืมฮัลโหลค่ะ
ฮัลโหล แม่ต้มยำปลาทูอ่ะมัน
อืม อืม
ต้องทำยังไงนะ
ต้มน้ำขึ้นให้เดือดแล้วก็เอาข่าตะไคร้ใบมะกรูดลง
ค่ะข่าตะไคร้ใบมะกรูด
แล้วก็ปรุง
อ๋อเอาแล้วพริกใส่ตอนไหนอะ
ทุบอ่ะ
ตอนแรกเลยว่า
สุดท้ายเลย
สุดท้ายพริกใส่สุดท้าย
ตัวสุดท้ายเลยทุบพริกกับมะนาวใส่ทีหลังแล้วก็ต้นหอมผักชีใส่ลงไป รอบสุดท้าย
อ๋อ แค่นั้นก็เรียบร้อย
เรียบร้อยแล้วข่าตะไคร้ใบมะกรูดปรุงเครื่องมันไปในนั้น
โอเค
อ่า แค่นั้นแหละไม่ยาก
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ
มีกย15หรือยากันยุงไหมคะ
มีค่ะ
เอา
ชักเชียวแล้วก็มีกระยา15เอาแบบ
อ๋อเอาอย่างละอันนะคะ
แล้วก็แบบทาเอา
ด้วยค่ะ
ยุงเยอะมาก
<laughs> เขาบอกว่าช่วงหัวค่ำเป็นเท่าไหร่คะ
ใช้ไอ้ช็อตเนี่ย
อ๋อที่บ้านก็มีอย่างนี้เหมือนกัน
ต้องตีเยอะมากตอนนี้
ขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
นี่คือไข่เจียวที่ ทอดสวยที่สุดตั้งแต่ออกคลิปมาเลยจริงๆทุกคน ภูมิใจมาก ผลงานของเราวันนี้ทุกคน น่ากินมาก ใช้เวลาทำแบบพิถีพิถันมาก ดูไข่เจียว อันนี้ก็ข้าวที่ขโมยแม่มาเมื่อตอนบ่ายนะ อันนี้ก็ ต้มยำปลาทูจ้า ทุกคนเมื่อกี้มีเรื่องตื่นเต้นมากคือแมนกำลังจะไปอาบน้ำตอนประมาณ2ทุ่มกว่ากำลังจะ3ทุ่มเนาะเดินออกไปเนี่ยก็คือท้องฟ้ามันมืดแล้วก็เห็นดาวชัดมากเห็นดาวแบบชัดมากๆแต่ว่าดาวครั้งนี้คือมันสว่างไสวแล้วมันก็แบบ มันระยิบระยับมากอะทุกคนแล้วมันอยู่ใกล้มากแล้วก็ตรงเนี้ยมันมีต้นสนเนาะแล้วมันเหมือนอยู่หลังต้นสน พอดีเลยอะแมนไม่แน่ใจว่ามันเรียกต้นสนหรือเปล่าแล้วก็แมนก็เลยวิ่งกลับมาเพื่อที่จะมาเอากล้องไปถ่ายรูปแล้วแมนก็ถ่ายมาสักประมาณ 2-3 รูปแล้วแมนก็ถ่ายมุมอื่นที่มันไม่ได้เห็นดาวตรงนั้นเพราะว่าแมนคิดว่าเดี๋ยวแมนอะจะไปอาบน้ำแล้วแมนก็จะมาถ่ายอีกทีนึงแต่ว่าตอนแมนออกมาทุกคนคือดาวตรงนั้นน่ะมันหายไปแล้วคือแมนก็แบบเอ้ามันหายไปแล้วอะไม่ได้ถ่ายแล้วแมนก็เลย มันใช่ทางช้างเผือกหรือเปล่าอ่ะก็เลยส่งรูปภาพอ่ะที่แมนถ่ายได้ไปให้รุ่นน้องดูแล้วก็ถามว่าเนี่ย ที่พี่ถ่ายติดเนี่ย <laughs> มันใช่ทางช้างเผือกไหมแล้วน้องบอกว่าใช่แล้วคือเราตกใจมากเพราะว่ามันเคยมีอยู่ช่วงนึงอ่ะที่แมนแบบ ไปบนดอยอ่ะแล้วแมนก็เหมือนตื่นประมาณแบบตีหนึ่งตีสองตีสามตีสี่อะไรอย่างเงี้ยมันแล้วแต่แบบมันแล้วแต่ดอยแล้วแต่ช่วงเวลาเนาะก็คือน้องก็จะบอกว่าพี่แบบมันต้องตื่นเวลานี้เพราะว่า ทางช้างเผือกมันจะขึ้นเวลานี้อะไรอย่างเงี้ยก็คือเราก็เข้าใจมาตลอดว่าทางช้างเผือกอ่ะมันจะขึ้นแบบประมาณ หลังเที่ยงคืนไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยเราก็ไม่คิดว่าตอนประมาณหัวค่ำแบบเนี้ยมันจะเห็นอะแล้วคือที่เราถ่ายไปอ่ะก็คือไม่ได้รู้ว่าเป็นทางช้างเผือกแล้วคือถ้ารู้ว่ามันเป็นทางช้างเผือกอะ แมนจะถ่ายมากกว่านี้อีกจะไม่ไปอาบน้ำอ่ะจะแบบ4 ทุ่มค่อยไปอาบก็ได้อ่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้แมนจะมาเก็บภาพบรรยากาศตอนเช้าให้ชมกันว่าเป็นยังไงแล้วก็เดี๋ยวจะลงไปที่ลำธารอีกรอบนึงนะว่าตอนเช้าเป็นยังไงแล้วก็ หลายแล้วก็มา <laughs> ก็เดี๋ยวราตรีสวัสดิ์นะทุกคนเจอกันพรุ่งนี้ ทริปนี้ก็เป็นทริปที่ประทับใจอีกทริปหนึ่งนะ ก็สำหรับใครที่ต้องการมาผ่อนคลาย แล้วก็บรรยากาศเงียบๆเลยจริงๆเนี่ยแนะนำให้มาที่นี่ ส่วนใหญ่ที่นี่ก็จะมาเป็นกลุ่มเพื่อน แล้วก็เป็นครอบครัว แล้วก็เหมือนมีน้องๆมาด้วย แต่ก็คือไม่เสียงดังเลยตอนกลางคืนคือเงียบมาก เงียบจนแบบ เงียบมากจริงๆอ่ะที่นี่ก็มีลมมานะกลางคืนคือหนาวเมื่อคืนคือหนาวตอนแรกนึกว่าจะไม่หนาวคือแม้นเปิดพัดลมตัวเดียวอะนะแล้วก็แง้มกระจกลง นิดนึงสองข้างเหมือนทุกๆทีก็อากาศโอเคเลยแล้วก็ตอนกลางวันเนี่ยแม้นคิดว่าบางช่วงก็คือมีลมแต่ว่าช่วงที่แต่ส่วนใหญ่แล้วตอนที่แม้นมาเนี่ยก็คือไม่มีลมแต่ว่าถ้าอยู่ใต้ร่มไม้อย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้ร้อนมากนะแต่ที่เห็นแม้นมีเหงื่ออย่างเงี้ยคือแม้นเพิ่งเก็บของกลางแดดนะทุกคนแล้วก็ห้องน้ำที่นี่สะอาดสะอาดมากแล้วก็เป็นตัว rain shower ด้วยเนาะอาบสบายมากน้ำเย็นสดชื่นแล้วก็ สำหรับใครนะที่แบบอยากมาดูดาวอ่ะคือแม้นประทับใจมากแม้นไม่ได้คิดว่าที่นี่จะเห็นทางช้างเผือกอะทุกคนก็คือดูดีๆแล้วกันคือแม้นมาวันที่เหมือนตอนบ่ายๆอ่ะฝนมันตกอยู่ด้วยแล้วก็คือตอนหัวค่ำเนี่ยแม้นก็เห็นทางช้างเผือกเนาะก็อย่างที่เอารูปให้ดูแล้วก็ตอนกลางคืนเนี่ยเห็นดาวชัดมากเพราะว่า รอบๆเนี้ยมันเป็นป่าเป็นเขาหมดเนาะแล้วก็ จากที่ถามที่พักเนี่ยก็คือมัน10 กิโลเมตรห่างจากเขตชายแดนเนาะมันก็เลยทำให้มันไม่ค่อยมีแสงไฟบริเวณรอบๆมันเลยทำให้เราเห็นดาวชัดนะก็ ดีบรรยากาศดีแนะนำให้มากันนะแล้วก็มันติดลำธารด้วยนะทุกคนก็คือช่วงที่แม้นมาเนี่ยมันน้ำเยอะเนาะมันก็ไม่สามารถลงเล่นน้ำได้แต่บรรยากาศก็ดีนะแล้วก็ถ้าเกิดมาช่วงที่น้ำน้อยกว่านี้แม้นว่าก็คงแบบได้เล่นน้ำเยอะกว่านี้ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะว่าแม้นจะมีอะไรมาอัปเดตเกี่ยวกับตัวโปรเจกต์นอนในรถครั้งนี้ของแม้นบ้างค่ะ แล้วก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิป ต่อๆไปด้วยนะคะ
I wish you could see yourself
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
just sitting there on my